สวัสดีครับ FC ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็จะมาแนะนำเหรียญหลัก ที่ทางช่องของเราได้พูดถึงหลายๆคลิปที่ผ่านมา เพื่อนๆ FC ก็อาจจะงงว่าเหรียญหลักคือแบบไหนอย่างไร คลิปนี้เราจะมาให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญหลัก มีเหรียญหลักแล้ว เหรียญแบบไหนที่จะแนบไปขายนะครับ ก็ติดตามคลิปนี้เลย ก่อนที่จะไปพบข้อมูลเหรียญหลัก ก็ฝาก FC ทุกคนทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคมชาแนลตลอดไป ก็ไปพบกับเหรียญหลักเหรียญแรกนะครับ ก็จะไม่ได้พูดรบกวนเวลาจนเกินไปนะครับ ก็จะให้ดูในรายละเอียดของเหรียญหลักเลยนะครับ เหรียญหลักก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2541 ถ้าเป็น 10 บาทนะครับ ถ้าเป็น 1 บาทก็จะเป็นปี 29 แล้วก็จะเป็นพระเศียรตรง พระเศียรขวางอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็น 1 บาท ถ้าเป็น 5 บาทก็จะเป็นปี 46 นะครับ เหรียญหลักของ 10 บาทจะมีอีกพ.ศ. 1ก็คือพ.ศ. 2531 นะครับ ช่องสมาคมชาแนลไม่มีปี 46 ก็ไม่มีปี 29 ก็ไม่มีนะครับสำหรับเหรียญหลักนะครับ เมื่อก่อนเคยมีนะครับ แต่ก็ขายหมดแล้ว ขายไปให้กับ2ช่อง3ช่องที่พูดถึงนี่แหละ ที่แนะนำนี่แหละนะครับ ช่องสมาคมชาแนลการันตีนะครับ ช่องที่สมาคมชาแนลแนะนำเขาซื้อจริง ถ้าเป็นเหรียญที่ทางช่องของเขาประกาศรับซื้อนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็เป็นช่องที่ซื้อมาขายไปเช่นกัน แต่ปัจจุบันช่องสมาคมชาแนลไม่มีออเดอร์ ไม่มีลูกค้า ก็เลยไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็รับแลกเหรียญกับลูกค้าหมู่บ้านน้ำหยอดเหรียญนะครับ มาคัดนะครับ คัดก็พบเจอนะครับ ก็เก็บส่งขายให้กับ 2-3 ช่องที่พูดถึงนี่แหละนะครับ นี่คือเหรียญหลักนะครับ แต่มีเหรียญหลักแล้ว ก็มีเหรียญย่อยๆพวกนี้เรียกว่าเหรียญย่อยนะครับ ถ้ามีเหรียญหลักเขาก็รับซื้อนะครับ ปี 2540 ก็เหรียญย่อย ปี 2543 ก็เหรียญย่อยนะครับ เหรียญย่อย เหรียญย่อยๆนี่จะมี ประมาณสัก100-200เหรียญนะครับก็บางช่องก็รับได้ถ้ามีเหรียญหลักนะครับปีพ.ศ. 2544 ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เป็นเหรียญย่อยๆสำคัญก็คือเหรียญหลักนี่แหละนะครับสำคัญ นะครับมีเหรียญย่อยๆพวกนี้ ก็แนบไปนะครับ เหรียญหลักก็จะเป็น เหรียญ ถ้าเป็น1 บาทก็จะเป็นปี29ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาว นะครับ เหรียญหลัก5 บาทที่ทางช่องสมาคมชาแนลไม่มีก็คือปีพ.ศ. 2546 ก็คือเหรียญหลักเหรียญหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญบาทจะเป็นเหรียญพระเศียรตรง นะครับเหรียญ10 บาทก็จะเป็นปี41นี่แหละเหรียญหลัก ปี31ช่องสมาคมชาแนลไม่มี นะครับถ้ามีพวกนี้นะครับส่งพวกนี้ไปแล้วก็พวกนี้เหรียญย่อย นะครับเหรียญย่อยนี่ก็ แนบไปนะครับ ก็จะมี 2-3 ช่องนะครับที่ รับซื้อแบบนี้นะครับแบบที่ ช่องสมาคมชาแนลแนะนำนะครับการันตีได้ว่าเขาซื้อจริงเพราะว่าช่องสมาคมชาแนลขายให้กับ3ช่องนี้หลายรอบแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ